จับหน่อยสูง เออ โอ้โห
โอ้โห
ไงครับ ก็ได้อีกอ่ะโอ้โห
ไอ้เหี้ย
เป็นไงครับ โอ้โห เป็นไงครับ
อุ้มเบิ้งอุ้มเบิ้ง
โอ้บักเหี้ย
เรื่อง
สวัสดีครับวันนี้ผม SOMCHAI ครับมาหานาโนนาโน
เฮ้ย เบนเบนเบนนอนลงนอนลง
นอนลงเออ
นอนลงนอนลงนอนลงอีกนอนลงไป นอนลงไปนอนลงนอนลงนอนลง
โอ้ลมไหม
นอนลงนอนลง
โอ้นอนที่ไหนวะ
นอนลง โอ้นอนดีๆเลยนอนลง อยากต่างไหมวะ
น่ารักด้วย
ต่างไหม
ให้กินก่อนให้กินก่อน
อ๋อ วันนี้
แย่งนะแย่งนะกินนะพ่อกินนะแม่
แล้วคุณจะใส่หมวกกันน็อกทำไม
นอนลง โอ้ตบหัวผมเนาะ
เออ
ตบหัวเหรอ อ๋อฝึกตบหัวเหรอ
นอนลง ดีดีนอนลงไปดี ดี
เดี๋ยวแอกแอก
ต่าง
ห้องนึกว่าอย่างไร
ที่ดีกว่า เดี๋ยวนี้ตาจะเหลือกตาจะเหลือก
ตายเหลือกตายเหลือก
กระเด็นโชว์เอฟซี
ว่าสมโน
นอนลง นอนลงนอนลง
เอาคอได้เหรอ
นอนลง นอนลง
เอกเอก
นอนลงนอนลงนอนลงนอนดี
ตาเหลือกตาเหลือกแล้ว
นอนดีนอนดีแล้วนอนดีนอนดี นอนดีนอนดีโอ้ ว่าหันเนี่ยฝึกได้อยู่ไหม
ตอนนี้ดิ
ตอนนี้ฝึกไม่ได้หรอ
โอ้ยตัวร้าน
ห่วงกินห่วงกิน กำลังห่วงกิน
เบนนะเบน ต่าง เอ็นโอ้ นี่เนี่ย โอ้เลย นอนลงนอนลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมดสุกคนโอ้ ไม่ได้สั่งเก็บเลย
กินน้ำบ่กินน้ำบ่ พอกินน้ำบ่พอกินน้ำบ่
เบนนะเบน นอนลงเร็ว
เก็บ
นอนลง
เก็บของให้ครับ
นอนลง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 
เคาะหัวเสือมาแล้วสองคลิป
นอนลงเร็ว นอนลงเร็ว นอนลง นอนลงเร็วนอนลง
จะตีได้หรอตีตี
ลมไหม
เดี๋ยวนอนลง นอนลงดีเห็นไหม
ลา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 
นอนลงไปนอนลงไป นอนลงนอนลง
เจ็บลงหรือเปล่า
เฮ้ยจับลงจับลง
แจ๊บแจ๊บแจ๊บ
จับลง
จับลงจับลง
จับลง
ถ้านอนทีเลยวะ
โอ้จับลงบ้านบ้าน ลงนะ ลงจับลง
ย่าให้
ต่างไหม ตอนนี้ตอนเย็น
ผมก็เสริมแรงกันวะ วางเงื่อนไขเขากันวะเราจะไม่ให้เขากินวะเนาะ
โอ้หนาว
เอาลงเบิ้งนอนลง
โอ้ ยน้ำมันเงี้ยพอกินน้ำแน่เขากินแน่เออเขากินแน่เออกินแน่กินแน่
นอนลงเร็ว นอนลงดีเร็วลง บ่ให้กินแล้วเอา
กินแน่กินแน่
นอนลงไป
ชีสแน่กินชัก
นอนลงนอนลง
โอ้
นอนลง นอนลง
เฮ้ยหูพึ่งไอ้หูพึ่งแล้ว
ไม่อยาก
ใส่ไป
กลางแล้ว
ไปตบเลย
ท่านผู้ชม
ตาเหลืองตาเหลืองเอ้ย
ผมก็ดู
เดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
เชือกเขาดิ
เอ๊ะ
ทำไมเลิกกัน
ไหนข้างไหน
ข้างหลัง
ฝึกนาโนเหรอ
อุ้ยแย่งกันครับอ้อยกับนาโน มาลง
กินนะป่ะกินเนี่ยกินก่อน
นอนลงนอนลงนอนลง
กำลังห่วงกินกำลังห่วงกิน
สวัสดีเร็วคนสวยเร็วสวัสดีสวัสดีสวย สวัสดีสวยหน่อย สวัสดีสวยโอ้เปิดหัวกับต่างกันดีว่ะวันนี้ไหม สวัสดีสวยเร็วสวัสดีสวยก่อน
กูรู้ไหมเหรอ
สวัสดีสวย สวัสดีสวย
ไม่ใช่นะป่ะกินแน่กินแน่
สวยเร็ว
กินก่อนนะกินก่อน
ที่ยอมเนี่ย
สวย สวยสวยขาด้วย
เอ๊ะ
ขาด้วย
เอ๊ะ
ขาด้วย ขาด้วย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ขาด้วยขาด้วย ขาด้วยเร็ว
เนี่ย
เร็วเร็ว
ขาด้วยขาด้วย
ตบหัว
ตัวหัวเหรอ
ยัง
เออขาด้วย
มาเข้าหัววะ
เออเคาะเคาะ ฮัลโหล
หัว
เขาใส่ทหารสอนให้นวดหรือเปล่า
ไอ้จับ
ถ้าปลาหำเข้าสอนให้ช้างจะนวดหรอ
เคาะหัว
เอ๊ะเสียงเลย
ชอบเคาะหัว
สวัสดีซอย
ไหนโชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ
นอนลง นอนลง
โอ้จะเคาะหัวเดียวเลย
อุ้ยจับตัวหัวลงกันเลย
แม่
นอนลงนอนลง
เคาะหัวเคาะหัวเคาะหัว
อันนี้เอาข้อหัวมันเนี่ยเอาดิข้อมันเนี่ย
เคาะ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 แล้วเคาะหัวเคาะหัว
เอามันเนี่ย มาคอยเหรอ ไอ้ดี
เสร็จหมวกกันน็อกรอเลยครับ
ถามว่า feel เหมือนได้เสกไง
อืม
feel เหมือนได้เสกหัวปัก ไป อุ้ย
อ๋อ
อุ้ยลืมใส่สาย belt คาง
ป้องกันไว้ก่อนนะครับ
ไม่ได้ ใส่กำลัง
เยอะ
จะรอดไหม FC บอก <laughs> คุณหมวยบอกจะรอดไหม
นอนลงมั้ย
ตาเลือกตาเดียว
นอนลงนอนลง
ได้ของกินนี่
นอนลงไปดิ คือหรอมันคือหรอมึงครับ ไว้วันหลังดีกว่า อุตส่าห์แบบจะโชว์ให้พี่ชายดูครับว่าผมเนี่ยฝึกเก่งขนาดไหนครับ
เอา
FC บอกว่าเอาไว้ข้างบนนี้ให้เอามือขึ้น
อ่า
คือเขาเป็นหมดแล้วนะ ถ้าเป็นหมดแล้วแหละ ให้เขาเก็บนั่นเก็บนี่ก็ได้เดี๋ยวโชว์เก็บของก่อน โชว์เก็บของให้ดู
บอกมีดบอกมีด
เก็บมาเก็บ เก็บ เก็บมา เก็บ เก็บ เออเก็บมาทุ่งเออโอ้โห
ที่ตายของซะเนาะ
โอ
เก็บเก็บอ่ะ
้
เออโอ้
โอ้ย
มาจากของ
ปาดถึงครัวก็ดี หาอะไรให้เก็บดีๆดีกว่า
อย่า
มีอะไรดีกระป๋องไว้เนี่ยแหละ
ไม่เด้ไม่
เขาเก็บเลยนะ
พอมีกับพันดีๆวะ ไปดู อ่า ควานเสือนะครับควานช้างที่เก่งที่สุดในจักรวาลนะครับ
เห็นไหม
ไม่รวมในโลก
ควาเจมปุ๊
อืม
เก็บมั้ง เก็บเก็บมั้ง
โอ้หนาวเหรอ
เก็บ เก็บมาสูง สูงเก็บ เก็บไปดี เออ
โอ้ยหัวจะคออยู่เหรอ
บาด น้ำฝึกช้างเก็บบางทีวะ น้ำบอกว่าช้างอยู่กับแก นี่ผมว่ามึนเหมือนน้าผมแน่เลยดูจากแกฝึกช้างละ
มัน นะ
ฝึกต้องใช้เสียงเนี่ย
วันนี้ปิดร้านครับผมวันนี้หยุดครับ หยุดพักผ่อนครับ
พนักงานไม่มีครับพนักงาน
ครอบครัวหยุดหมดนะฮะยกเว้น
เฮ้ย
ครูอ้อนนะครับ
โอ้โห เกือบแล้วครับ
ครูอ้อนนี่โรงเรียนไม่ปิดครับ
ทำไมอ่ะ
อะไรนะ
โรงเรียนไม่ปิดเหรอ
เรียกขนาด
ดุลพินิจของผอ.ว่าไม่ต้องปิด
พอขยันหรือเปล่า
แล้วทำไมโรงเรียนผมปิดอ่ะโอ้
โรงเรียนคุณชอบคุณโรงเรียนคุณห่วงความปลอดภัยของเด็กไง
ปลอดภัยไงเออ
เด็กเขายังไม่ไปก็ได้นะถ้าเขาไม่กลัวโรค
โรงเรียน คุณ ของความปลอดภัยของเด็ก
มือ
เอาแล้วเอาแล้ว
ล้างเนี้ยเสียวเสียว
เนี่ยดูเจ๊นะเจ๊ผมไม่ต้องฝึกอะไรมากเจ๊เขาอุ้มผมได้
ไหน ดู
ไหนไหนไหน
ไหน
เอออาบากกินหัว
ให้สั่งกินก่อนสั่งหิวเลย
เดี๋ยวนะ
อุ้มเบิ้ง
เฮ้ยบักนี่ นี่โอ้ ข้าวเอ้ย โอ้ตบหน้ากันเอาโอ้
ยังสิจะว่าไอ้พวกนี้เป็นไรเนี่ย
นี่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 โอ้ นี่เด้อนี่
กินก่อน
มึงมาเศร้าเสียว
ถ้าเจ๊อันนี้โวยวายนี่เอาผมออกด้วยนะ รีบดึงผมออกเลยนะ
เต็มหนักเลยเดียว
เจ๊โชว์หน่อยเจ๊ที่เราฝึกมา เดี๋ยวอุ้มให้หน่อยดู อุ้มให้
โอ้ตบประทันเมีย
FC ดูหน่อย เดี๋ยวให้เจ๊กินก่อนนะครับ
ไหลเรือ
กินก่อน ชายโดนแล้วครับ
อย่านะ
นักเลงนักเลง เลงนักเลง เด้งหน่อยเนาะ
เจ๊บอกใจ
เด้งหน่อยขึ้นเด้งไง มาใหม่เสือไหม พยานดอกมาหลุดเสือ
เอากินเสร็จยังเนี่ยจะโชว์กายกรรมเขาทำได้หลายท่านะ
ท่าเดียว
ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนไง ซูเปอร์แมนของสิงห์ไง ก็ได้อีกอ่ะโอ้โหเป็นไงครับโอ้โหเป็นไงครับ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเป็นไงครับ
พอแล้ว
ลงได้แล้วครับ ต้องบิดครับต้องบิดตัวโอ้โห
พอแล้ว เอาลงเอาลง ลงมาแล้วว่าปะแล้วปะ
โอ้โห
ปะ
แต่ตอนเวลาให้ทำงานอ่ะไม่เอาขึ้นมั่งเหรอครับ
ไม่ทำ คนไหนโมโหลอยปิ้วเลย
รอยฟิวเลยเดี๋ยวโมโห
ไหนว่าท่านี้ สูงสูงแล้วสูงแล้วสูงสูงไข่แตกแล้วไข่แตกไข่แตก
เอาดิ ว่าแมน
ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนเอาสูงเลยสูงสูงโอ้ไข่แตกแล้วโอ้โอ้
รอเจ๊อุ้มหน่อย
พรุ่งนี้เราใครมาช่วยบ้างเนี่ย
ก็เราอะแหละจะมีไข่เนาะ
เขาบอกยูทูบเบอร์ไง
โอ้ยูทูบเบอร์เหรอ
เออสมบูรณ์อยากทำบ้างอ่ะ
เจ๊อุ้มหน่อยเจ๊ เร็ว เจ๊อุ้มหน่อยเฮ้ยทำเป็นอะไรขี้เกียจแล้วเรา
สูง
กัดก่อนดิ
ก่อน
เอ๊ะเราตามไหม อู้
กินอยู่กินอยู่
ก่อนเร็วก่อนเลย นี่กูกระเด็นอีกละ เราแวะเหมือนกันนะนี่ดูไปแล้วเว้ยไอ้เสียโดน
งงไงไปบอกยายยาย อีหลีนะยายว่า โอ้ยไอ้นาโน
โอ้ย
กอดกอดเลย กอดเลย มานี่เอามือมานี่ กอดเลย
เดี๋ยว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 
เร็วๆ FC รอดูดิแม่ แป๊บเดียวนี่ เป็น ต้องให้ใช้ต้องให้แบบ นี่น่ะ จับหน่อยสูง โอ้โห
โอ้โห
ไงครับ นี่แหละครับแค่นี้พอ
โอ้โหสุดยอด
เก่งไหมครับ
เก่งมากเลย ปรบมือให้เสือโอ้ย ด่าสั่ง เอาโอเคครับผมไม่ลืมกดไลค์
ก็เราใช่ ครับพี่น้อง เราตาหัวแรกสกายก็กระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายครับ เอาก็